สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องฟาร์มสุขสวนฝัน Channel นะช่องสำหรับการเตรียมพร้อมการทำเกษตรนะครับหลังเกษียณนะครับผม วันนี้นอกเรื่องเกษตรสักนิดนึงนะครับจะพาทุกท่านมาชมระบบบ่อปลาคาร์ฟนะครับ บ่อนี้เป็นบ่อของผมเองนะครับอยู่ที่ชลบุรีนะครับก็อยู่ที่บ้าน ที่พักอาศัยตอนช่วงที่ทำงาน โรงงานอุตสาหกรรมนะครับก็ สนใจการเกษตร <laughs> เลยต้อง ขุดบ่อนะครับข้างบ้านแล้วก็มาเลี้ยงปลาคาร์ฟ แต่ว่าบ่อปลาคาร์ฟเนี่ยมันก็ต้องมีระบบนะครับจัดการนะครับการดูแลรักษา เพื่อให้เราจัดการง่ายๆรวมถึง สุขภาพปลาที่อาศัยอยู่ก็จะ สุขภาพดีนะครับระบบของผมเนี่ย ก็มีบ่อกองนะครับมีบ่อกองทั้งหมด 6 บ่อนะครับ แล้วก็ขนาดของบ่อเลี้ยงเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 2 เมตรคูณ 4 เมตรนะฮะโดยประมาณนะครับความลึกก็อยู่ที่ประมาณ 1.8 เมตรนะครับ ก็ใช้เลี้ยงปลาคาร์ฟได้หลายตัวเลยนะครับ สำหรับระบบบ่อกองเนี่ยก็จะมี การที่จะทำให้น้ำมันน่ะ ผันตัว ขึ้นลงนะครับแล้วก็มีการดักเศษตะกอนด้วยอวนเก่านะครับ เพื่อที่จะดึงตะกอนลงไปอันนี้เป็นบ่อแรกนะครับเป็นบ่อที่ ดูดน้ำมาที่บ่อกอง จากสะดือบ่อ2รูนะครับ2สะดือนะครับ เสร็จแล้วบ่อนี้ก็จะ ดันขึ้นนะครับแล้วก็อีก2บ่อก็ดันลงนะครับดันลงแล้วก็ขึ้นนะครับแล้วลงอีกที แล้วก็ใช้ปั๊มสูบเข้าบ่ออีกทีหนึ่งนะครับ ผมใช้ปั๊มที่มันเป็นปั๊มรอบสูงแต่กินไฟวัตต์ต่ำนะครับของผมรู้สึกจะประมาณ5วัตต์เอง เปิดไว้ 24 ชั่วโมงเลยนะครับให้มันเวียนน้ำเข้าไปในบ่อปลาคาร์ฟ ก็ทำให้น้ำใสสะอาดดีนะครับ ทำให้สุขภาพปลาคาร์ฟดีนะครับ ช่วงที่ถ่ายทำนี่ก็เป็นช่วงที่ผมล้างบ่อพอดีนะครับล้างคนเดียวนะครับไม่ต้องใช้คนเยอะจะสังเกตว่ามันผมอุดสะดือบ่อใหญ่ไว้ อันนี้เป็นบ่อที่ทิ้งกากตะกอนข้างๆนะครับเป็นบ่อระบายน้ำ เห็นไหมครับผมเอาอวนดักไว้นะครับ มีหินภูเขาอวนนะครับแล้วก็ดักไว้นะครับทุกบ่อเลยนะครับทุกบ่อ บ่อสุดท้ายนี่เป็นปั๊มนะฮะตั้งปั๊มไว้เฉยที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้เป็นปั๊ม กินไฟน้อยนะครับ รอบสูงนะครับแล้วก็นี่เป็น บ่อใหญ่จะสังเกตว่าตอนผมล้าง อันนี้เป็นบ่อ บ่อที่ดูดตะกอนผิวน้ำลงมานะครับ สังเกตว่าตอนที่ผมล้างเนี่ยมันยังมีน้ำคงเหลืออยู่ในบ่อใหญ่นะครับเพราะว่าผมเอาท่อ PVC อุดไว้ตรงสะดือบ่อที่มันไหลมา บ่อสุดท้ายนะครับ แล้วมันก็จะไหลย้อนกลับไปนะครับ เดี๋ยวให้ดูตอนเติมน้ำนะครับเห็นไหมเติมน้ำพอน้ำเต็ม ที่บ่อที่1มันก็จะไหลมาบ่อที่2นะครับ พอบ่อที่2เต็มมันก็จะล้นลงมาบ่อที่3นะครับ พวกตะกอนก็จะตกค้างอยู่บนเศษอวนเก่านะครับ แล้วน้ำมันก็จะไหลลงไป ด้านล่างนะครับด้านล่างของอวนนะครับ เพื่อที่จะมุด ข้ามไปอยู่อีกบ่อนึงนะครับ ระบบนี้ก็เป็นระบบพื้นฐานง่ายๆนะครับอุปกรณ์ก็ ไม่มีอะไรเลยผมใช้แต่อวนอย่างเดียวกับหินภูเขานิดหน่อยเพื่อเพิ่ม แร่ธาตุให้ทางปลาคาร์ฟ นะครับ เห็นไหมครับมันจะมุด นะน้ำมันจะมุดลงส่วนมาถึงบ่อที่3มันก็จะขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับถ้ามันล้นนะครับถ้ามันล้น มันก็จะข้ามมาบ่อที่5นะครับ แล้วก็จะมุดลงนะครับ ไปหาบ่อที่6ที่เป็นบ่อปั๊มอีกทีหนึ่งก็เป็นการเสร็จสิ้นการกรองกากตะกอนนะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะทำการเพิ่มออกซิเจนเพิ่มอะไรได้ตาม หลักการทั่วๆไปของบ่อปลาคาร์ฟนะแต่ผมไม่ทำนะครับผมว่า ออกซิเจนที่ผมใส่เข้าไปในบ่อใหญ่ก็เพียงพอแล้วนะครับ นี่เป็นชุดการกรองบ่อตะกอนนะครับ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็น เห็นไหมครับเปิดน้ำมาแล้วน้ำเริ่มเต็มแล้วครับผมก็เปิดน้ำเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นน้ำก็จะดูดเวียนอยู่อย่างเงี้ยครับ
เปิดเลย โอเคพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวอย่าลงดิ
พอน้ำเข้ามาที่บ่อใหญ่น้ำก็จะ
พอแล้วไปได้แล้ว
ไหลย้อนกลับไปที่บ่อที่1นะ ในสะดือบ่อข้างล่างผมทำไว้2สะดือนะครับมันก็จะไหลย้อนกลับไปถ้าน้ำมัน มีกากตะกอนมีฟองอย่างเงี้ยมันก็จะไหลล้นที่ผิวน้ำลงนะครับ มุดเข้าไปในบ่อที่5นะครับ มันก็จะเวียนอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะเติมเกลือเติมอะไรเพื่อฆ่าเชื้อโรคเราก็สามารถเติมที่บ่อตะกอนฝั่ง สุดท้ายได้เลยนะครับ ก็เท่าที่ใช้มาก็ได้ผลดีครับน้ำก็ใสสะอาดปลาสุขภาพดีนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ น้ำก็เวียนอย่างนี้ตลอดนะครับปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มที่ รอบสูงนะครับแต่ว่ามันกินไฟน้อยแต่สามารถเปิดได้ตลอด 24 ชั่วโมงได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวทำออกซิเจนนะครับผมก็มาไว้ในบ่อใหญ่เลยนะครับ ในบ่อใหญ่เลยเพื่อให้ปลาได้รับออกซิเจนตรงๆเลยนะครับ บ่อนี้ผมทำมาประมาณ 8 ปีแล้วนะครับ ก็ยังใช้งานได้ดีนะครับก็ ออกแบบแล้วก็จ้างช่างมาทำเองนะครับ รอบแรกก็ มีการปรับปรุง1ครั้งนะครับ เพราะรอบแรกผมใช้ไม้นะครับ ใช้ไม้แดง ทำขอบบ่อแล้วก็ทำฝาปิดบ่อปรากฏว่า มันผุนะครับ ช่วงหลังมานี้ผมก็เลยเทปูนเลยนะครับ แล้วก็เทกระเบื้อง รวมถึงฝาปิดบ่อเนี่ยผมก็ใช้สแตนเลสแล้วก็ไม้เชอร่านะครับในการปิดนะครับ ก็ทนดีนะครับ ผ่านมาหลายปีแล้วยังไม่ชำรุดเลยนะครับ จะสังเกตว่าน้ำมันก็จะไหลผ่านมาที่ผมบอกนะครับ ดันขึ้นล้นลงมุด ดันขึ้น ล้นมุด แล้วก็ผ่าน อวนเก่านะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ปั๊มเข้ามาที่บ่อใหญ่ อันนี้ที่ผมบอกนะครับว่ามันเป็นตัว ผิวน้ำที่เราทำไว้นะครับ มันจะดูดลง ในกรณีถ้าน้ำล้นนะครับ ผมทำตัวน้ำล้นไว้ฝั่งนู้นนะครับ ถ้าน้ำล้นฝนตกหรืออะไรต่างๆพวกนี้มันจะล้น ลง แล้วก็ออกไปท่อระบายน้ำข้างๆนะครับ มันก็จะเป็นระบบที่ ควบคุมน้ำ ให้สมดุลตลอดเวลานะครับ ง่ายต่อการจัดการนะครับ เพราะเราเลี้ยงปลาคาร์ฟเนี่ยถ้าเรา จัดการไม่ดีปลาตายหรือเราวุ่นวายกับการจัดการ อันนี้ให้ดูตรงนี้นิดนึงครับ เห็นไหมฮะ พวกฟองพวก เศษผงต่างๆที่มันลอยเป็นผิวน้ำมันจะถูกดูด จากไอ้ตัว ดูดตัวนี้นะครับ แล้วก็ไหลเข้าไปในบ่อที่ 5 ที่ผมบอกใต้ เพื่อที่จะไปกรองอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้น น้ำในสระของปลาคาร์ฟเราก็จะใสนะครับ นี่ผมเพิ่งเติมน้ำใหม่ๆนะครับ เติมน้ำใหม่ๆนะครับ หลังจากที่ล้างบ่อมันนะครับ ก็เติมให้ล้นพอดีครับ หรือไม่ถ้าเกิดเราดูแล้วมันมีเศษตะกอนดูน้ำไม่ค่อยดีอยากให้ปลาสดชื่นเราสามารถเติมน้ำให้มันล้นเรียกล้นน้ำนะครับ เข้าบ่อได้ตลอดเวลาเลยครับ โอเคครับ ก็เป็นข้อมูลมาแบ่งปันครับ ใครเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มีอะไรใหม่ๆก็จะได้มา แลกเปลี่ยนแนะนำกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ